ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็พาพี่น้อง อยู่ ป่าอยู่เขาคือเก่าล่ะครับมื้อนี้มาเจอว่านครับ พอดีเพิ่นเกิดอยู่บนก้อนหินตามที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ นี่ก็คือว่านเสน่ห์จันทร์หอมเนาะครับหรือบางคนก็สิเรียกว่าเปาะหอมครับแต่ว่าคนโบราณเพิ่นก็ได้แยกแยะไว้เนาะครับว่า เป็นว่านเสน่ห์จันทร์หอมครับสำหรับว่านชนิดนี้ ก็อยู่ในตระกูลของเปาะคือกันล่ะครับ บ่ว่าสิเป็นว่านเฒ่าหนังแห้งหรือว่า ว่านนกคุ้มเนาะครับเพิ่นก็อยู่ในตระกูลเปาะคือกันครับเฮาก็มาแยกแยะกันเอาครับ หรือว่าบางคนก็สิเรียกว่า ว่านเฒ่าหนังแห้งนี่ก็บ่แม่นครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับเฮาสามารถแยกแยะก็คือการขุดเบิ่งหัวของเพิ่นล่ะครับ ถ้าใบนี่เพิ่นก็สิมีลักษณะคล้ายกันครับถ้าเฮาบ่แยกแยะอีหลี ครับสำหรับหัวของเพิ่นเนาะครับก็สิมีสีเหลืองครับซึ่งแตกต่างกับว่านเฒ่าหนังแห้งครับ ว่านเฒ่าหนังแห้งนี่ก็สิมีลักษณะหัวสีขาวและก็เล็กครับเฮาสามารถขุดเบิ่งหัวของเพิ่นได้เนาะครับ แล้วก็มาแยกแยะว่าว่านเป็นว่านชนิดใดครับ ครับนี่ก็คือลักษณะใบของเพิ่นล่ะครับเฮาก็คงคุ้นเคยกันดีเนาะครับสำหรับว่าน ชนิดนี้ครับเพิ่นก็สิเกิดอยู่ตามป่าตามเขาครับ ก็ถือว่าเป็นว่านที่คนโบราณนิยมอีกชนิดหนึ่งครับมักนิยมนำไปปลูกไว้ ตามหน้าบ้านเนาะครับเชื่อกันว่าให้คุณทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ครับเป็นมงคลแก่บ้านแก่เฮือน เป็นมงคลแก่ผู้ปลูกล่ะครับ ความเด่นของเพิ่นก็สิเป็นทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ครับปลูกไว้หน้า ร้านค้าร้านขายนี่ก็สิมี คุณทางด้าน เฮ็ดให้คนเข้าร้านเฮาดีครับสำหรับว่านเสน่ห์จันทร์หอมเนาะครับ คนโบราณเพิ่นก็มีความเชื่อกันมาเนาะครับก็คือนำหัวว่านไปปลุกเสกครับแล้วก็ นำมาขีดคิ้วครับหรือว่าทาปากเนาะครับ เพราะเชื่อกันว่าสิเฮ็ดให้ เป็นเสน่ห์ล่ะครับแก่เพศตรงข้ามที่พบเห็นเนาะครับ เฮ็ดให้คนเมตตาหรือว่าคนฮักล่ะครับ หรือว่า นำเอาหัวว่านครับไปฝนแล้วก็กรองเอาน้ำมาเฮ็ดเป็นน้ำสรงพระเนาะครับ ก็สิเป็นความมงคลอีกชนิดหนึ่งครับ ครับผมก็ขุดให้พี่น้องเบิ่งจักหน้อยครับมื้อนี้แต่ว่าเพิ่นก็มีเจ้าของเฝ้าอยู่เนาะครับ พี่น้องก็คงสิเห็นครับ เพิ่นสิมีกิ้งกือ อยู่ใต้ กอของเพิ่นครับครับนี่ผมก็ได้ขุดให้ เบิ่งแล้วครับสำหรับเหงาของเพิ่นครับก็มี ถือว่าเป็นกอใหญ่ครับสำหรับกอนี้ ครับเพิ่นก็สิมีลักษณะนี้นะครับสำหรับหัวของเพิ่น ถ้า เฮา พาเบิ่งก็สิเป็นสีเหลืองครับผมก็ได้พาเบิ่งแล้วเนาะครับสำหรับว่านกอนี้ครับ ครับคลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ